สวัสดีค่ะ คุณนัทบ้านสวยพร้อมอยู่นะคะ วันนี้นัทอยู่ที่โครงการของหมู่บ้านคลองจั่นวิลล่า3พิกัดอยู่ถนนนวมินทร์147 ซอยนวมินทร์147 นะคะ เส้นนี้นะคะอยู่พิกัดรามอินทรามีนบุรีบางกะปิวิ่งได้ทั้งหมดเลย ออกไปถนนนวมินทร์ด้านหน้าเพียงแค่ 250 เมตรก็ถึงค่ะ เดินเข้าออกได้แบบสะดวกสบายเลยนะคะ ติดถนนใหญ่ค่ะ โครงการนี้หันหน้าทางทิศใต้ บ้านหันหน้าทางทิศใต้เป็นทาวน์โฮม2ชั้น ขนาดพื้นที่ 18 ตารางวา 2 ห้องนอนและ 2 ห้องน้ำตกแต่งให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ เริ่มต้นจากประตูด้านหน้า ประตูรั้วเราทำขึ้นมาให้ใหม่นะคะ พร้อมกับอิฐบล็อกช่องลมด้านหน้าให้ด้วยค่ะ ภายในตัวบ้านนะคะ สามารถจอดรถได้ 1 คัน หลังคายกสูงให้นะคะ แล้วก็ปูเป็นเมทัลชีทกันความร้อนให้ด้วยค่ะ ด้านข้างนะคะ เรากั้นความเป็นส่วนตัวด้วยไม้ระแนง ตกแต่งสไตล์มินิมอล บานหน้าต่างเป็นบานกระจกอลูมิเนียมค่ะ แถมฟรีปั๊มน้ำแทงค์น้ำนะคะ ติดตั้งให้พร้อมใช้งานค่ะใช้งานได้เลยนะคะ แล้วด้านหน้านะคะ เราปูกระเบื้องให้เต็มค่ะ ต่อไปนะคะไปชมภายในตัวบ้านพร้อมกันค่ะ บริเวณหน้าบ้าน หน้าบ้านจอดได้1คัน ในบ้านสามารถจอดรถได้1คัน พื้นที่กว้างๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะภายในห้องโถงค่ะ ห้องโถงนะคะเฟอร์นิเจอร์ที่เห็นทั้งหมดนี้นัดแถมให้กับลูกค้าไปเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเซ็ตโซฟาเซตนี้นะคะจาก Index ขนาด 3-4 ที่นั่ง ชั้นวางของชั้นวางทีวีนัดก็แถมให้ แล้วก็ built-in ผนังด้านข้างให้ด้วย และเป็นผนังซ่อนไฟด้านบนให้ค่ะ ด้านบนเป็นรางไฟให้ทั้งหมดเลยนะคะ ซ่อนไฟให้เรียบร้อยสวยงามมาก ในส่วนของตรงนี้นะคะ เรา built-in เป็นชั้นวางของให้ค่ะ ตรงนี้นะคะสามารถใช้งานได้จริง ผนังด้านข้างเรา built-in ให้ทั้งหมดค่ะ หลังนี้ตกแต่งสไตล์มินิมอลนะคะ ใครที่อยู่โซนรามอินทรานวมินทร์คลองจั่นบึงกุ่ม โซนนี้วิ่งได้ทั้งหมดเลยค่ะอยู่หมู่บ้านคลองจั่นวิลล่า3อยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลสินแพทย์ หรือโลตัสตรงนี้เองค่ะ ต่อไปนะคะภายในห้องครัว ห้องครัวเราตกแต่งให้ใหม่ทั้งหมดนะคะ ตรงนี้เป็นครัวแบบเปิด แล้วก็ทำเป็นมินิเคาน์เตอร์บาร์ตรงนี้ให้ด้วยนะคะ มินิเคาน์เตอร์บาร์ตรงนี้ใช้งานได้จริงนะคะ ต่อไปห้องครัวค่ะ ห้องครัวของเรานะคะ เรา built-in เฟอร์นิเจอร์ให้พร้อม ชั้นเก็บของมีให้เรียบร้อย พัดลมระบายอากาศติดตั้งให้พร้อมใช้งาน เคาน์เตอร์ครัวเป็นแบบสไตล์มินิมอลนะคะ และตรงนี้นะคะเราทำเป็นห้องซักล้างซักแห้งให้ค่ะ มีปลั๊กไฟก๊อกน้ำให้เรียบร้อยสามารถวางเครื่องซักผ้าตรงนี้ได้เลย แล้วก็เราติดชั้นวางของให้พร้อมเลยนะคะ18 ตารางวา ทาวน์โฮม 2 ชั้น 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ที่จอดในบ้านนะคะ ต่อไปนะคะ สุขภัณฑ์ในห้องน้ำทั้งหมดนี้ที่เห็นนัดเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดแล้วนะคะ shower ชักโครกอ่างล้างหน้าปูกระเบื้องให้เต็มนะคะ ห้องน้ำสวยงามมากเป็นแบบสไตล์มินิมอลค่ะ มีห้องโถงกว้างๆแบบนี้เลยนะ ปูกระเบื้องให้ใหม่ทำเคาน์เตอร์ครัวให้ใหม่มินิบาร์มีให้เรียบร้อย แถมฟรีเฟอร์นิเจอร์ให้ทั้งหมดตามที่เห็นนะคะ และในส่วนบันไดตรงนี้เราก็เปลี่ยนเป็นไม้ให้ใหม่ทั้งหมดเลย บันไดเราเปลี่ยนใหม่ยกเซตเลยนะคะ ถ้าสนใจนะคะกำลังมองหาบ้านโซนนวมินทร์คลองจั่นรามอินทราก็ทักหาเราได้เลยนะคะ ฟรีโอนฟรีดาวน์พร้อมบริการที่ขอสินเชื่อให้ฟรีด้วย ด้านบนนะคะจะมี 2 ห้องนอนและ 1 ห้องน้ำด้านบนนะคะเราเป็นพื้นกระเบื้องยาง SPC ให้ทั้งหมดนะคะ เป็นบานกระจกอลูมิเนียมให้ และห้องน้ำสุขภัณฑ์นะคะ เปลี่ยนให้ใหม่ยกเซ็ตปูกระเบื้องให้เต็ม ห้องน้ำชั้น 2 นะคะ เราติด rain shower ให้ด้วยค่ะ และตรงนี้นะคะเราทำเป็นชั้นวางของให้เรียบร้อยค่ะ นี่เลยนะคะ สุขภัณฑ์เปลี่ยนใหม่ให้ทั้งหมดปูกระเบื้องให้เต็มนะคะ ติดราวแขวนผ้าให้เรียบร้อย ห้องน้ำชั้น 2 ค่ะ ต่อไปนะคะ Master Bedroom ห้องนอนใหญ่มากนะคะ ห้องนอนนี้หันไปทางด้านหน้าของตัวบ้าน บ้านหันหน้าทางทิศใต้นะคะ บานหน้าต่างบานประตูนัดเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดเลย ด้านหน้าเรามีระเบียงให้ ตรงนี้นะคะเราใส่เป็นอิฐบล็อกช่องลมให้กันความเป็นส่วนตัวให้อย่างสวยงามเลย แล้วก็มีระเบียงด้านข้างให้พร้อมนะคะอาจถ้าสนใจโครงการของหมู่บ้านคลองจั่นวิลล่า3นะคะ ถ้าสนใจหมู่บ้านคลองจั่นวิลล่า3ทักมาหา ทักมาได้เลยนะคะ ยินดีบริการที่ขอสินเชื่อให้ฟรีด้วย นี่เลยสวยๆมาก หมู่บ้านคลองจั่นวิลล่า3ถ้าสนใจนะคะ ทักมาได้เลยนะคะ หลังนี้เราฟรีให้ทุกค่าใช้จ่ายวันโอน รายละเอียดตามเบอร์ด้านล่างทักมาสอบถามทักมาคุยก่อนได้นะคะ ยินดีเปิดบ้านให้ชมได้ทุกวันค่ะ